พระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพญาหมู พระไตรปิฎกขุททกนิกายชาดกเล่มที่2ใกล้ริมธารแห่งหนึ่ง มีหมูท้องแก่อาศัยอยู่ ต่อมาได้ออกลูกมาสองตัว มีหญิงคนหนึ่งมาซักผ้าเห็นเข้า จึงเอาหมูสองตัวนั้นไปเลี้ยง ใครมาขอซื้อก็ไม่ยอมขาย วันหนึ่งมีพวกนักเลงมาหลอกเอาเหล้าให้กิน แล้วจะพยายามฆ่าหมูสองตัวนั้น หญิงแก่ใจอ่อนเลยบอกให้ไปจับเอาเอง หมูจึงบอกกับน้องว่า คราวนี้เราตายแน่ จึงบอกให้น้องไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด เราต้องทดแทนคนเลี้ยงเรามาด้วยเนื้อ หนีไปก็ตายเปล่า แล้วมายืนบนบก นึกถึงบารมีที่ตนเคยสร้างมา แล้วตะโกนร้องถึงคุณของศีลว่า ศีลธรรมให้คนได้มีสุขในภพหน้า เสียงของหมูก้องไปทางพระนคร พระราชาและชาวเมืองพากันมาดู พวกนักเลงหนีกันไปหมด พระราชาจึงเอาหมูไปเลี้ยงในคอกที่ทำด้วยทอง และให้แสดงธรรมให้ฟังทุก8 ค่ำ 15 ค่ำ เมืองก็มีแต่ความสุข เพราะพระราชาครองเมืองโดยธรรม ข้อคิดที่ได้จากนิทานชาดกเรื่องนี้ คนที่ฆ่าสัตว์ก็เหมือนฆ่าตัวเอง